โอเคครับก็เริ่มแล้วครับ เริ่ม session ก็กลัวเบื่อก็อยากจะพูด entertain หน่อย ก็นี่ session ผมนี่ไม่มีอะไรเลย session ผมคือมารู้กันว่า Uniswap เนี่ย ตอนนี้คือเขาก็ค่อนข้างใหญ่แล้ว แต่ว่าอยากรู้ไหมว่าเฮ้ยแต่ก่อนน่ะประวัติศาสตร์ของมันเลยอ่ะมันมายังไงอ่ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดในในฐานะที่ผมเป็น Uniswap เอ แพค ก็จะมาบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มยังไงตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบยัง baby อยู่เลยจนจนขึ้นมาเป็น วี สี่ เลยเรียบร้อยครับเนี่ยนะครับ นี่คือ พี โอ ซี ของ Uniswap ตอนแรก นี่คือแบบ demo version แรกเลยนะครับ คือเป็นแบบนี้ คือแบบเป็น baby มากๆ ยังดูไม่มีอะไรเลยนะครับ เชื่อไหม ก็ถ้าไปดูเนี่ยจะเห็นชัดๆว่า Uniswap เนี่ย วี ศูนย์ ของมันเลยนะ วี ศูนย์ เรียกว่า วี ศูนย์ เลยนะ แบบ baby เลยนะ คือเกิดขึ้นตอน November November สอง สองพันสิบแปด ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ว่าตัวตัว Uniswap เนี่ยถูก deploy เข้าไปใน Ethereum Mainnet ก็เท่าที่เข้าใจกันก็เนี่ยครับ founder ของเราคือ มิสเตอร์ Hayden Adam นะครับ รู้ไหมครับว่าประวัติ Hayden Adam เนี่ยผมว่าจริงๆประวัติเขาน่าสนใจมาก คือถ้าไปดูเนี่ยตอน July สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาเป็น Mechanical Engineer คือเป็นเหมือนวิศวะเครื่องกลแล้วกัน จินตนาการดูครับตอนนั้นเศรษฐกิจอาจจะไม่ดี คือเขาโดนโดนไล่ออกนะครับ คุณเป็น Mechanical Engineer คุณโดนไล่ออกเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไปหาเพื่อนเขาครับ ซึ่งเพื่อนเขาคนนี้คือชื่อ Cloud Flourish เนี่ยครับ คือ Cloud เนี่ยคือเขาเป็นตอนนี้เขาอยู่โปรเจกต์ชื่อ Casper แล้วเขาก็เป็นเหมือน researcher ที่ Ethereum Foundation อาจินตนาการครับว่าคนตกงานไปหาเพื่อนเขาจะคุยอะไรกัน นี่นะครับ ก็เฮเดนก็บอกเขาว่า เฮ้ย เฮ้ยผมโดน lay off อ่ะ แต่คลาวเนี่ยบอกเฮเดนว่าแบบ congratulation ยินดีด้วยครับ คุณตกงานคุณถูกตกงานนะครับ ยินดีด้วย นี่คือเป็นสิ่งที่แบบเยี่ยมยอดมากที่คุณจะได้เลย เพราะว่า mechanical engineer เนี่ยมันเป็น field ที่แบบ dying field เป็น field ที่กำลังจะตกต่ำแต่แต่รู้อะไรไหมครับ Ethereum เนี่ยมันคืออนาคต Smart Contract คืออนาคต แล้วตอนนี้ทุกคนคือแบบ early มากๆนะครับ ตอนนั้นก็แบบเฮเดนก็แบบ ฮะ จริงเหรอ Ethereum คืออะไรอ่ะ Smart Contract คืออะไรอ่ะ ก็เข้ามาแต่ก็สุดท้ายเนี่ยเฮเดนก็เชื่อ พอเฮเดนเชื่อเสร็จปุ๊บก็จริงจังมากๆครับ จริงจังมากๆเข้ามาแบบเฮ้ยต้องการแบบศึกษาแบบบ้าคลั่งมากๆ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้คือสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยศึกษา Ethereum อย่างจริงจัง มีทั้ง Ethereum มีทั้ง JavaScript มีทั้ง Solidity นะครับ จนสามารถที่จะทำไอตัว พี โอ ซี เนี่ยออกมาได้เลยเวอร์ชันแรกเลย คืออันนี้คือ background ถ้าถ้าใครถ้าใครอยู่ในสายโปรแกรมเมอร์ก็จะพอเข้าใจว่าแบบ โอ้โหสองเดือนหรอ จากคนที่แบบแทบจะแทบจะเริ่มมาเนี่ย คือสามารถทำ พี โอ ซี ได้ถือว่าเร็วมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นชุกช่วงยุคบุกบุกเบิกมากๆ ยังไม่มีใครรู้จัก เอ เอ็ม เอ็ม เลยครับ คือณตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นบุกเบิก เอ เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็คือก็คือ Vitalik Vitalik เนี่ยเคยเคยเขียนว่าเคเคยเขียนไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ เอ เอ็ม เอ็ม ครับ แต่ว่ามันคือประมาณว่าแบบคอนเซ็ปต์ว่าแบบเออเนี่ยอ่า let's run on chain decentralized exchange the way we run prediction market คือมันเป็นเหมือนคอนเซ็ปต์ว่าแบบเฮ้ยคุณจะสามารถ swap token ยังไง on chain ครั้งแรกนะครับ นี่ที่ Reddit ต่อมานะครับก็แต่สมัยนั้นเนี่ยจะบอกว่าไอตัว on chain เนี่ยมันแบบมันไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับ คือถ้าจะมีมันมีเจ้าหนึ่ง อันนี้เป็นยุคยุคบุกเบิกมากๆ ชื่อว่า Ether Delta แต่ว่าถ้าดู user interface มันจะเห็นได้ชัดว่า โอ้โห มันดูใช้ค่อนข้างยากนะ มันดูแบบ complicate มากๆ ใช้ค่อนข้างยากมาก ก็มานะครับ ตอนนี้เขาก็เข้ามา Ethereum พอสมควรแล้ว แล้วก็พอในงาน DevCon เนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรก DevCon สามเนี่ยครับ November สองพันสิบเจ็ด ที่เม็กซิโกเนี่ย คาวเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกับ Hayden นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่า อันนี้ย้ำเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกที่ว่าคาวเนี่ยคือพูดเรื่อง DEX กับ Crypto Economics คือถ้าไปดู YouTube เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า อันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าเขาโชว์เหมือนโชว์ชาวโลกเลยว่า มันคือการมันคือเกิดการที่ว่าคุณเป็นใครก็ได้ คุณสามารถเอาเหรียญสองเหรียญมา pair กัน แล้วคุณสามารถ swap ได้ ก็อันนี้ผมแนะนำให้ดูนะ นี่คือตำนานมากเลยนะ นี่คือแบบ programmable incentives in, in, intro to crypto economics อันนี้คือแบบ สองพันสิบเจ็ด นะครับ สมัยแบบดึกดำบรรพ์มาก ก็นี่ก็คือเป็นละคาวเนี่ย ก็ได้เอาไอ้ Uniswap Demo มานะ คือณตอนนั้นเนี่ย Uniswap เนี่ยยังยังยังไม่ on chain ยังไม่ยังไม่ deployment เลยนะ นี่คือเอา demo มาคุยล้วนเลยนะครับ ก็เอา demo มาโชว์แบบ เฮ้ย จริง ๆ อ่ะ คุณสามารถที่จะเทรดจาก Uni ไป อี ที เอช ได้นะครับ ซึ่งอันนี้แน่นอนครับ อันนี้คือตั้งแต่ก่อนที่เหรียญ Uni จะออกมาแล้วครับแบบนานมาก ก็ทีมเนี่ยก็มี All Star สามคนคือจินตนาการครับ ตอนนั้นคือตังก็ยังไม่มีนะครับ ฝั่งพาสคาลมี สาม คนคือพาสคาลแวนเฮกเก้คนนี้ก็คือเป็นเหมือน เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม Believer ส่วน Hayden Adam ตอนนั้นก็ยังเป็นเหมือนเป็น junior coder อยู่ยังแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เก่งมาก แล้วก็มีคาริวคาริวคนนี้คือคือเป็นเหมือนแม่ทัพสำคัญมาก ๆ คือเขาเป็นดีไซเนอร์ที่เก่งมาก ๆ คือจะเห็นว่า Uniswap เนี่ยถ้าดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยช่วงแรก ๆ คือเขาเลย เขาก็มีประสบการณ์เป็นเพื่อน Hayden มีประสบการณ์ทำงานอยู่ Microsoft อะไรพวกนี้ แต่ดูเนี่ยครับไอไอครั้งแรกอ่ะไอ พี โอ ซี ตัวแรกอ่ะทำออกมามันก็ไม่มีความสวยใช่ไหมครับ มันแค่มันแค่ swap กันได้เฉยๆนะครับ แล้วก็มาถึงช็อตเด็ดนะครับ April สองพันสิบแปด นี่คือช็อตแรกที่ Hayden เนี่ยเจอกับ Vitalik คือ Hayden เนี่ยปกติเขาอยู่อเมริกา ซึ่งเขาเนี่ยไม่เคยออกจากอเมริกามัน ยี่สิบ ปีเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ Hayden เนี่ยตัดสินใจที่จะบินออกจากอเมริกาไปงานชื่อ Deconomy ที่ที่โซลเกาหลีครับ แล้วด้วยเพื่อนของเขาอะครับคนที่คนที่เป็น founder of Optimism ตอนนี้ชื่อคาวเขาก็แนะนำ Hayden ให้กับ Vitalik นี่นะครับ เจอครั้งแรก จินตนาการดูเขาคุยกันไงครับ เจอเจอ Vitalik ครั้งแรก เนี่ยครับ conversation เป็นอย่างนี้เลยนะครับ คือข่าวก็บอกว่า เฮ้ย Vitalik ครับ นี่เพื่อนเพื่อนผมครับ ชื่อ Hayden ครับ เขาทำ Uniswap ครับ Vitalik ก็บอก โอ้ nice to meet you ครับโอ้ is it open source คือแบบโค้ดมัน open source หรือเปล่าอ่า Hayden ก็บอก yes of course คือแบบโอเคโค้ดมัน open source นะ Vitalik ก็แบบ what's the U R L คือแบบเฮ้ยโค้ดอยู่ตรงไหนอ่ะเสร็จปุ๊บ Hayden ก็ให้ให้ให้ Vitalik ดูแบบ GitHub แล้ว Vitalik ก็ไม่ได้คุยอะไรเลยครับ เอา GitHub มากดโค้ดแล้วก็นั่งอ่านโค้ดกันเลยครับ คือผมว่านี่เป็น first impression ที่แปลกๆนะครับ คือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะครับ คุยเรื่องโค้ดอย่างเดียวนะครับวันนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็คำแนะนำที่ Vitalik ให้ Hayden อ่ะซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันมีบทบาทมาก ๆ ในอนาคต เพราะว่ามันจะทำให้ Hayden เป็น Hayden ได้ณวันนี้ แล้ว Uniswap เป็น Uniswap ได้ณวันนี้ มันคือช็อตมันคือช็อตนี้ที่บอกว่า เฮ้ย คุณคุณ consider ที่จะจะเขียนโค้ดอ่ะในภาษาชื่อ Vyper หรือเปล่า สมัยก่อนเนี่ย programming language ที่ที่ที่เขาฮิตอ่ะชื่อ Solidity นะครับ Vyper เนี่ยมันเป็นเหมือน programming language ที่ว่ามันณตอนนั้นคือมันไม่ค่อยไม่ค่อย popular คือไม่มีใครใช้ด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขาก็บอก Hayden ว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะคุณอ่ะคุณก็โอเคนะ คุณควรจะ apply grant นะของ Ethereum Foundation นะ เรามี grant ให้คุณนะ ซึ่งแน่นอนครับ หลังจากที่ Hayden ได้คำแนะนำของอาจารย์ Vitalik เนี่ยเขาก็แบบกลับบ้านไป สอง อาทิตย์ไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเขียนโค้ดทุกอย่างทุกอย่างคือ rewrite code เป็นภาษา Vyper หมดเลย แล้วก็แน่นอนครับพออันนี้คือแบบเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับ พอช่วง May สองพันสิบแปด เนี่ยมันจะมีงานอันนึงชื่อว่างาน ETHCon สองพันสิบแปด งานนี้โหดมากๆ เพราะมันเป็นเหมือนจินตนาการเป็นเหมือน Dev Conference นะครับ งานนี้ก็มีคนคนหนึ่งซึ่งเขาต้องพูดเกี่ยวกับ Vyper แต่ปัญหาคือณตอนนั้นอ่ะมันแทบจะไม่มีแอปไหนเขียนด้วยภาษา Vyper เลย แล้วแล้วคนคนนี้ก็เหมือนรู้จัก Hayden แบบเฮ้ยคุณเขียนไอแอปอันเนี้ยในใช้ด้วย Vyper หรอเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย Hayden คุณมาพูดนะคุณมาพูดในงานนี้เลย ซึ่ง Hayden ตอนนั้นเนี่ยเขามีเวลาแค่เตรียมตัวแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะคือเหมือนจินตนาการว่าแบบเราเป็น dev อยู่เราเกิดมาไม่เคยพูดเลย แล้วแบบว่าอยู่ดีมีมีโทรศัพท์มาหาเราอย่างเงี้ยให้ให้ต้องไปพูดภายในสองชั่วโมงอ่ะผมว่าจริงๆก็ก็ค่อนข้างเครียดอยู่นะ เสร็จปุ๊บก็ เสร็จปุ๊บก็ทำได้ครับ สุดท้ายก็ Hayden ก็อ่าก็มาพูดนี่เป็นนี่เป็นเวทีแรกที่ Hayden พูด on public เลยนะครับ มาพูดมาพูดเรื่อง program language ของเขาว่าเขียน Vyper ยังไง โอเคครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็อ่าพอ ETHCon เนี่ยมันเป็นฉากที่ว่าเขาก็ได้ได้ connection ใหม่ๆ ได้เจออะไรใหม่ๆ เยอะเยอะมาก ได้ feedback อะไรใหม่ๆเยอะมาก เขาก็กลับไปบ้านเกิดเขาที่นิวยอร์กนะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาโค้ดของเขาอะมาภาษา dev เขาเรียกว่า refactor คือทำให้โค้ดมัน efficient ขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนั้น แล้วก็ พอพอ July สองพันสิบแปด ก็เกิด ก็ Uniswap ก็คือได้ grant จาก Ethereum Foundation อันนี้คือถือว่าได้เงินมาก้อนแรกนะครับ แต่ก็คือที่พวกเรารู้ๆกันอ่ะคือสมัยนั้นอ่ะคือ Smart Contract Audit อ่ะเป็นอะไรที่แพงมากๆ ถ้าคุณกว่าที่คุณจะกว่าที่คุณจะ deploy ไปคุณต้อง audit ณตอนนั้นอ่ะเงินที่เขาได้มาเกือบทั้งหมดอ่ะเสียเงินให้กับบริษัท audit หมดเลย คือแบบแทบจะไม่ได้มีแทบจะไม่ได้มีตังตังอยู่บ้านเลย แล้วก็ มาถึงปุ๊บก็จะมีฉากจะมีฉากจะมีงานสำคัญนะครับ คืองาน DevCon สี่ สมัยนั้นคือจัดที่พรากนะครับ ตอนนี้ก็ทางทีมก็ยุ่งมากๆกับการไปงาน DevCon สี่ ทุกคนก็แบบทำ merch มีนู่นมีนี่ โอ้โห มีทั้งเสื้อมีทั้งนี่ คือแบบนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่ Uniswap เนี่ยต้องการที่จะแจกไอ้พวก merchandise ทุกอย่างที่เหมือนพวกเราเห็นทุกๆวันนี้ แล้วก็นี้นะครับ DevCon สี่ วันสุดท้ายเนี่ยมันจะมีshowcase ครับ ก็วันที่สอง November สองพันสิบแปด เนี่ยมันเป็น Final Day ของ DevCon สี่ นี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนยูนิคอร์นตัวนี้เกิดขึ้นมาเลยนะครับ พวก Smart Contract เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ไอตัว Uniswap deploy เข้าไปบน Mainnet ไอเว็บที่เราเห็นกันเนี่ยครับ คือถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะมันคือ app dot uniswap uniswap dot org ไอแอปตัวนั้นเนี่ยก็คือ deploy ครั้งแรก ใช้ได้ครั้งแรกนะครับอันนี้ อ่ะ quiz บ้างครับ ตอนนี้ ผมถามตอนนี้มีมีมีใครยังไม่มีบัตร C Blockchain มั้งครับ ยกยกมือคนที่ไม่มีนะ โอเคครับ มา ใครเป็นคนคิดชื่อ Uniswap คนแรก ตอบถูกผมแจก อ่ะ ยกมือตอบ มันมา Uniswap อะชื่อมันอะมาจากใครครับ มาจากไหน เชิญครับ ยกครับ มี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 ใครมีใครตอบไหมครับ ใครไม่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เสียอะไร โอเคครับผม ถูกต้องครับผม ตบมือครับตบมือน้องตบมือน้องเบอร์รี่ ครับ ก็คือ Uniswap เนี่ย ชื่อมันคืออย่างนี้เลยนะ ชื่อมันง่ายอย่างนี้เลยนะ มันเกิดจากมันเอาสัตว์ในตำนานคือม้าเนี่ย มันคือม้าเนี่ยมันจะมีม้ายูนิคอร์นใช่ไหมครับ ยูนิคอร์นมันมีเขา เปกาซัส มันมีปีกใช่ป่ะ มันคือยูนิคอร์นเปกาซัส ยูนิคอร์นเปกาซัส ยูนิคอร์นเปกาซัส คนอ่ะอยากจะให้มันชื่อยูนิเพกด้วยซ้ำมันคือยูนิคอร์นเปกาซัส แล้วก็ไปให้บอกไวตาลิก แต่ไวตาลิกบอกว่ายูนิเพกอ่ะมันดูไม่เท่อ่ะใช่ไหม Uniswap มันเท่กว่าเยอะ ก็เลยได้ชื่อ Uniswap มานะครับ ต่อไปอันนี้คำถามนี้ยากมากนะครับ คือตอนตอนแรกผมเองยังไม่รู้เลย ใครเป็นคนคิด ไอ เอ เอ็ม เอ็ม Formula X Y เท่ากับ K มีใครมีใครรู้ไหมครับ ยกมือตอบก็ได้ครับ ขอคนเดียว มีไหมครับ ใบ้คือแบบเป็นคนที่แบบผมก็ไม่รู้จักครับ <laughs> มั่วมั่วมั่วมาหนึ่งคนครับ มั่วมาหนึ่งคน โอเคครับ ผมผมเฉลยเลยนะครับ คือตอนแรกอะผมกล่าวว่าถ้าเกิดยกอะผมจะแจก ผมอยากแจกอะโหไม่ไม่ไม่ยกมือเลย นี่ครับ ก็คือคนที่คิดอะคืออารันลูอันนี้ของ Gnosis คือไอ้ formula เนี้ย คือถ้าที่พวกเราเรียนเรียนคณิตศาสตร์กันมันดูเหมือน simple มากๆนะ มันเอาแค่ x y เท่ากับ k basic มันคือแบบระดับประถมด้วยซ้ำแต่ว่ามันคือมันเป็นเทคโนโลยีหลักที่ เอ เอ็ม เอ็ม มาใช้ณตอนนี้เลย นี่ก็คือถือว่ามี Impact มากครับ ก็นี่ครับจบแล้วนะครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมา อันนั้นคือ Uniswap V หนึ่ง นะครับ Uniswap V หนึ่ง เนี่ยมันคือการที่คุณสามารถเทรดไอตัว Ethereum มากับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ อะไรก็ได้ นี่คือการเทรดครั้งแรก ใช่ไหมครับ คือสมัยนั้นนะต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่มา DeFi ใหม่ๆ Baby สมัยนั้นนะคือ DeFi เป็นอะไรที่ใหม่มากๆ เวลาคนจะทำอะไร on chain อ่ะ ทุกอย่างทุกคนก็ต้องคิดเป็น อี ที เอช เขาจะไม่มี stable coin เหมือนเหมือนสมัยนี้นะ ทุกอย่างคือจะ dominate เป็น อี ที เอช จะเทรด อี ที เอช ก็เนี่ยครับก็ วี หนึ่ง ก็เป็นเหมือน proof of concept ที่ว่าตอนแรกคนก็คิดว่าแบบเฮ้ยคนจะเทรดไอ้ decentralized exchange เนี้ยมันมันจะจริงเหรอ ใครมันจะใช้อะ on chain ใช่ไหมแต่สุดท้ายคือเฮ้ยก็มีก็พอมีคนใช้นะครับ liquidity เนี่ยขึ้นจากศูนย์ไปถึง หนึ่งแสนหกหมื่น อี ที เอช ภายใน หนึ่ง ปีครับ แล้วก็ วี หนึ่ง ก็จบไปนี่คือ วี สอง วี สอง เนี่ยก็คือเปิดมาตอนเมษสองพันยี่สิบ คำถามคือ วี หนึ่ง กับ วี สอง แตกต่างกันยังไง วันนี้ต้องเข้าใจนะครับ คือมาต้องรู้นะครับ วี หนึ่ง เนี่ยคือการที่คุณสามารถเทรด อี ที เอช ไป อี อาร์ ซี ยี่สิบ แต่ วี สอง เนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุณเอา อี อาร์ ซี ยี่สิบ เทรดกับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ อะไรก็ได้ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันเจ๋งมาก ๆ ครับ behind the scene เทคโนโลยีเนี่ยมันคือ เอ เอ็ม เอ็ม ใช่ไหม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยที่ดีอ่ะภาษาชาวบ้านมันคืออ่าสมมุติเวลาเราซื้อของหรือเราซื้อโทเค็นเนี่ยเราคิดเป็นอะไรอ่ะเราคิดเป็นเราคิดทุกอย่างเป็นเป็นเป็นหน่วย stable coin สมมติสมมุติคำถามว่าหนึ่ง Ethereum เท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็คิดเป็นหน่วย stable coin เฮ้ย Ethereum มัน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะ มันจะมีพวกโปรเท่านั้นแหละที่แบบเขาสามารถตอบได้ว่าแบบประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บิตคอยอะไรประมาณนี้คือเขาจะ denominate ตัวเองกับอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอพอการที่เขามี stable coin เนี่ยมันสามารถทำให้ทำให้ market มันมัน liquid ขึ้นทำให้คนมันเวลาคิดอ่ะมันคิดง่ายขึ้น แต่ณตอนนั้นนะครับก็ถ้าเป็น behind the scene เนี่ยคือ Uniswap เขาไม่ได้เอา Ethereum trade โดยตรง เขาจะเอา Ethereum เนี่ยไป wrap ไป wrap เขาเรียกว่า wrap Ethereum ซึ่งไอตัวนี้มัน อี อาร์ ซี ทเวนตี้ compatible นะครับ คือถ้าถ้าหลายคนถ้าเคยใช้งานพวก OpenSea อะไรพวกนี้จะเห็นได้ชัดว่าเวลาที่เราเราต้องไปซื้อ เอ็น เอฟ ที อ่ะมันจะไม่ได้เราเราจะไม่ได้ใช้ อี ที เอช โดยตรง เราจะใช้ตัว wrap อี ที เอช แทน อ่าครับก็ ถ้าไปดูไอตัว technical detail บ้างว่า วี สอง แตกต่างกับ วี หนึ่ง ยังไงเนี่ย เราจะเห็นเอาเอานี่ผมให้ตัวอย่างง่ายๆเลยคือ สมมุติ DAI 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 stable coin แลกเป็น U S D T stable coin เนี่ยคือถ้าเป็นถ้าเป็น วี หนึ่ง อะครับทุกอย่างมันต้องผ่าน E T H ก่อน คุณต้องเอา DAI แลกเป็น E T H แล้วก็เอา E T H แลกเป็น U S D C แต่ว่าถ้าเป็น วี สอง เนี่ยคือคุณ pair ตรง DAI เป็น U S D C เลย คุณไม่ต้องจ่ายค่า fee เยอะอะถ้า วี หนึ่ง คุณต้องจ่ายค่า fee สอง ต่อจ่าย slippage อีกนะ วี สอง คือคุณจ่ายแค่ครั้งเดียว ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันมันมันดีมาก แล้วก็ถ้าคนที่แบบอยากจะเข้าใจมากๆ ก็อันนี้อันนี้เป็น router นะครับ technical router มากๆ คือ สมมุติ DAI เป็น U S D C เหมือนเดิม ถ้ามันมี pair นั้นอ่ะเขาก็จะเทรด directly เลย ถ้ามันไม่มีเขาก็จะพยายามไปหวากไปหาไปวนอะไรก็ได้ให้มันเจอ อย่างเช่นเนี่ยครับ บนบนขวาใช่ไหม มันจะคือเอา DAI แลกเป็น E T H ก่อน แล้ว E T H แลกกับเป็น U S D C หรือถ้าสมมุติว่ามันไม่มีทาง มันไม่มี path อ่ะจะต้องทำยังไง อ่ะ อันนี้คือวิธีที่แบบอ้อมที่สุดนะครับ อ้อมโลก แต่สุดท้ายคนก็ยังได้ของ มันคืออย่างนี้คือเอา DAI เป็น E T H E T H เป็น BAT BAT เป็น U S D T แล้วก็ U S D T เป็น U S D C คือมันไปหลายต่อหน่อย แต่สุดท้ายเนี่ยคนผลที่เกิดขึ้นคือคนที่ swap เนี่ยก็จะได้เหรียญของตัวเองที่ต้องการ นะครับ ก็จบนะครับ อันนั้นอันนั้น วี สอง จบแล้ว ต่อไปก็คือไอตัวที่มันออกมาไอตัวใหม่ก็คือตัว วี สาม อันนี้คือออกมาตั้งแต่เมษสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่ง วี สาม main main ของมันนะมันคือเรื่องมันคือเรื่องที่ว่าคุณสามารถบีบ range ได้ คือคุณไม่สาคุณไม่จำเป็นต้อง provide liquidity แบบศูนย์ถึง infinity คุณสามารถเลือก concentrate liquidity ได้อ่าสิ่งที่มันสามารถทำได้ก็คือมันทำให้ capital efficient ขึ้น คือมี liquidity เท่ากัน มีเงินเท่ากันแต่ได้ liquidity ที่เยอะขึ้น เอาง่ายๆ ซึ่งไอการที่ทำ วี สาม เนี่ย สุดท้ายมันดียังไง มันดีเพราะว่ามันทำให้ liquidity หนาขึ้นใช่ไหมครับ มันทำให้ DEX อะมี liquidity เพิ่มขึ้นทำให้มันเหมือนพอสู้กับไอ้พวก centralized exchange ได้ ซึ่งผมว่าคือถ้าไม่มีไอ้ตัวถ้าไม่มีไอ้ตัวเทคโนโลยีพวก concentrate liquidity เนี่ย จินตนาการ DEX เนี่ยมันจะไม่แพร่หลาย มันจะสู้ยังไงก็สู้ CEX ไม่ได้ ตอนนี้เหมือนก็ยังมีแต้มต่อมากขึ้นกับกับพวก CEX ครับ อ่ะ แล้วก็ผมจะมาไล่ฟีเจอร์เลย basic ก็คือของ วี สาม เนี่ยฟีเจอร์ก็คืออันแรก concentrate liquidity ที่ผมบอกเนี่ยสมัยก่อน วี สอง ใช่ไหม คุณต้อง concentrate ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง infinity แต่ของ วี สาม เนี่ยคือคุณเลือก range ได้ ซึ่งข้อดีของมันนะคือจินตนาการนะครับ stable coin อะ stable coin ส่วนมากอะ ราคามันคือเท่าไหร่ ราคามันคือ หนึ่ง คือคำถามคือทำไมคุณถึงต้องไปนั่ง provide liquidity ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง พัน ในเมื่อแบบส่วนมากอะ liquidity มันอยู่ที่หนึ่งอะทำไมคุณถึงไม่ไม่ใส่ liquidity เข้าไปแบบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง มันจะดีกว่าไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น innovation ที่ จริงก็คือ innovation ที่เอามาสู้กับพวก Curve อะครับ พวกพวก Curve เนี่ยเป็นเหมือน stable coin swap ซึ่งพอมี วี สาม มามันทำให้สู้สูสีขึ้น แล้วก็ฟีเจอร์ที่ สอง ก็คือ limit order limit order เนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากครับ คือถ้าพวกเราเทรด centralized exchange เนี่ยหลายคนก็อยากจะตั้งตั้งไว้แล้วก็เราไม่รู้ว่าตลาดจะตกตอนไหนไง มันดีกว่าที่เราจะตั้งไว้แล้วสมมุติถ้าเกิดอยู่ดีตลาดตกเราก็ได้ของนะครับ แต่ DeFi อ่ะมันทำไม่ได้มาเลย จนกระทั่งมีไอ้ตัว limit order นี้ คือด้วยความที่ว่าถ้าคุณสามารถ concentrate liquidity แบบสมมติสมมติผม concentrate liquidity แบบ พันห้าจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง อย่างเงี้ย มันคือเหมือนบีบให้มันเล็กมากๆ จนกระทั่งว่ามันสามารถจะทำเหมือน limit order ได้ อันนี้ก็คือเป็นเป็นความเจ๋งของ V สาม นะครับ แล้วก็ถ้าจะเห็นถ้าคนที่ provide liquidity เนี่ย V สาม เนี่ย ทุกอย่างใน behind the scene มันคือ เอ็น เอฟ ที มันจะเป็น อี อาร์ ซี เจ็ดสองหนึ่ง ถ้าเข้าไปใน OpenSea ก็จะเห็นว่าโอเค เราก็จะมีไอตัวไอตัว เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ออกมา แล้วก็ข้อ สี่ ก็คือไอตัว pool เนี่ย คือเราสามารถที่จะใช้เราเราสามารถที่จะเลือกว่าเลือก fee tier ได้หลายอัน ถ้าเป็น V สอง เนี่ยคือเวลาคนที่เป็น liquidity provider คือคุณสามารถคุณยังไงก็ต้องเอา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น V สอง คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ถ้าเป็น V สาม เนี่ยคุณสามารถเลือกได้ สี่ อันเลย คุณสามารถแบบเลือก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ศูนย์จุดสาม ก็ได้ หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้ คุณคุณเลือกได้หลายอันครับ แล้วก็อันที่อันอันที่ล่าสุดก็คือมันทำให้ T W A P ไอตัว total weighted average price เนี่ยมัน efficient ขึ้น เอาภาษาชาวบ้านคือมันทำให้มันถูกลงแค่นั้นเองครับ จบ แล้วก็อันนี้ล่าล่าสุดก็คือเดือนที่แล้วมีไอตัว Uniswap V สี่ ใช่ไหมครับ หลายคนที่สงสัยว่า Uniswap V สี่ มันคืออะไร ผมขอสรุปก็คือมันคือทำให้ว่าเหมือนโปรโตคอลอ่ะมันเป็นเหมือนเป็น Dev Platform แล้วกัน เป็น Dev Platform ที่ใครก็ตามสามารถมา build code on top ได้และ customize ทุกอย่างได้ คิดคิดแค่นั้นครับ จบ Dev Platform ก็ key หลักเนี่ยมันมีอยู่ สอง ตัว ไอ้ตัวแรกเนี่ยก็คือ hooks นะครับ hooks hooks เนี่ยหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหม hooks จริงๆอ่ะมันคือเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์โค้ด hooks คือโค้ดนะครับ มันคือ smart contract code ซึ่งว่าถ้าคุณเป็น dev เนี่ย คุณจินตนาการเลยว่า DEX ที่ดีมันจะต้องเป็นยังไง คุณก็เขียนฟังก์ชันเข้าไปเลย คุณต้องการอะไรคุณสามารถเขียนเข้าไปได้หมด ถ้ามันถ้าระบบถ้ามัน comply กับตัวที่ Uniswap ที่เขาให้มาเนี่ย มันก็จะสามารถ plug in ได้อ่ะผมให้ตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าอ่าช่วงนี้พวกแก๊ง เอ็น เอฟ ที Penguin เนี่ยคือคือถือว่าแบบรวยรวยรวยกันมากครับผู้ถือ Penguin ก็สมมุติถ้าเขาอยากจะทำให้คนรวยรวยขึ้นใช่ไหมเขาบอกว่าเขาจะมี liquidity pool อันหนึ่งที่แบบค่า fee มันถูกมากๆ แต่คุณจะต้องถือ เอ็น เอฟ ที Penguin เนี่ยคุณถึงจะทำได้ ไอสิ่งที่ hooks คุณคือคุณสามารถเขียนฟังก์ชันเลยว่าอ่ะก่อนที่คุณจะ swap เนี่ยคุณเช็คก่อนเลยว่าไอคนที่จะ swap อ่ะถือ เอ็น เอฟ ที Penguin หรือเปล่า ถ้าถือก็คือ pass คือคุณสามารถใช้งานตัวนี้ได้ อะไรประมาณนี้ครับ คือจริงๆ คือลูกเล่นเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลย มันแล้วแต่ dev เลย คุณจะทำท่าไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือฝั่งฝั่ง hooks นะครับ ต่อไปนี่สองเนี่ยก็คือ คือในเทคนิคเนี่ยเขาพูดหลายอย่างมากๆ แต่ผมขอสรุปแล้วกัน สรุปคือมันทำให้ถูกลงครับ ซึ่งถ้าอยากรู้เทคนิคเนี่ยมันมี สอง ตัว ไอตัวแรกเขาเรียกว่า singleton singleton design ใช่ไหมอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเหมือน วี สาม หรือ วี สอง เนี่ย เวลาเราจะ create liquidity pool อันหนึ่งอะ behind the scene เขาจะต้อง create smart contract อันหนึ่งขึ้นมา สมมุติคุณจะ create มาแบบ ห้า liquidity pool อะคุณก็ต้อง create smart contract ขึ้นมา ห้า อัน ซึ่งมันเปลืองมาก วี สี่ เนี่ยเขาเขามองว่าแบบทำไมคุณถึงไม่รวมทุกอย่างเลยให้เป็นก้อนใหญ่เลย แล้วคุณเอาแล้วคุณ create smart contract แค่อันเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเหรียญมันมันเคลื่อนย้ายกันไปอ่ะมันก็คือคิดแค่ครั้งเดียวมันคือสุดท้ายคือมันทำให้ประหยัดประหยัดเวลาเหรียญมัน transfer ครับ เอาประมาณนั้นแล้วกัน แล้วมันก็ทำให้แก๊สมัน efficiency มากขึ้น อ่ะ ต่อไปข้อที่ สอง ก็คือมันมีเรื่อง flash accounting มา หลายหลายคนเข้าใจ flash loan ใช่ไหมครับ flash loan มีใครเข้าใจยกมือ โอเค ก็คือ flash loan เนี่ยมันคือประมาณว่าถ้าในหนึ่งบล็อกอ่ะ ถ้าคุณยืม ถ้าคุณยืม ถ้าคุณกู้ แล้วคุณคืนภายในหนึ่งบล็อกอ่ะ มันจะได้ คุณสามารถยืมเท่าไหร่ก็ได้ เอาง่ายๆ อันนี้คล้ายๆกัน ไอตัว อี ไอ พี หนึ่งหนึ่งห้าสาม เนี่ย มันจะมีคอนเซปต์เขาเรียกว่าไอตัว transient storage คือประมาณว่าคล้ายๆ flash loan คือข้อมูลของบล็อกเนี่ย เราสามารถที่จะเราสามารถที่จะเอามาเก็บไว้ชั่วคราว แต่ว่าก่อนที่บล็อกมันจะจบ เราดึงข้อมูลมันออกประมาณนี้ครับ คือสุดท้ายคือด้วยเทคโนโลยีไอตัว trans transient storage เนี่ยมันทำให้ว่า มันทำให้ทุกอย่างถูกลงอะครับง่ายๆ เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าแค่นั้นแล้วกัน คือแทนที่ว่าจะต้องมานั่งทำ accounting กันแบบ สิบ ทีอะทำไมทำไมกูถึงไม่รวมเน็ตครั้งเดียว แล้วก็เน็ตเลยว่าโอเค ที่ผ่านมาทั้งหมด สิบ transaction เนี่ยเกิดเกิดเกิดการโอนครั้งเดียวแทนที่จะต้องมานั่งโอน สิบ ครั้งเอาประมาณนั้นแล้วกันครับ ซึ่งพอพอมันถูกลงเนี่ย มันก็ทำให้เปิดโอกาสให้มี opportunity อะไรเยอะขึ้นในฝั่ง defi นะครับ ก็เรียบร้อยครับ เกือบจะจบแล้วครับ ก็จะบอกว่า Uniswap เนี่ยคือที่เรามาประเทศไทยเนี่ยคือเรา value user เรามาก ๆ เรา value community เราเยอะมาก ๆ แล้วเราก็ take feedback ของทุกคนแบบ serious มาก ๆ ใครอยากจะมี feedback อะไรก็มาบอกผมได้นะครับ แล้วก็เราเข้าใจว่าแบบ เฮ้ย จริง ๆอะคริปโตอะคือถ้าเราไม่มี user อะเราก็คือ nothing นะ คือเราไม่มีอะไรเลย คือสุดท้ายผมว่าต้องยึด user first นะครับ ก็เนี่ยครับ make unicorn great in Thailand ครับผม แล้วก็ใครอยากสนับสนุนผมก็ขออย่างเดียว สแกนสแกนเข้ากลุ่มผมหน่อย สแกนเข้ากลุ่มผมหน่อยครับผมสำหรับการสปอนเซอร์งานในครั้งนี้นะครับผม ก็แค่นี้ครับผม เรียบร้อยครับ